ต้องเก็บตัวแล้วก็พ่นยา
ยูหายไวๆนะ ยูไปหาหมอหรือยัง เดี๋ยวมันว่าหาแล้วจ้า ยูไปหาหมอมาหรือยังคะ เออ ยูกินมังจุดยัง <laughs> มันหามังจุด <laughs> มังจุดได้เองนะได้เองเอ๊ะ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  Ikamala tita pacha pati pati budo Itamala tita peketa tata tini Itamala katita tito putu pati tito petito
แต่เต้นทันที แต่เต้นทันทีโรงเรียน
หากว่าใกล้กำลังสบายจะปรบมือปั้น หากว่าใกล้กำลังสบายจงนอนหลับพัน
ยูก็หลับเหรอคะ
หากนาลี่กำลังสบายจงหัวเราะพัน
ว้ายห้านี้มีกลิ่น
หากยูกำลังสบายจงหลอกนาลี่
ค่ะ
ที่กลัวนะยูที่กลัว เออ อันนี้ของใครคะ
ไป
ไหน นาที่ใส่ได้ไหม โอ้ย เออแทงตาเดินนี่ไง เอ๊ะของยูยูอยู่ไหนแว่นยูยูอยู่ไหนคะ
แล้ว
ไหนแล้วแล้วแว่นหมามีอยู่ไหนคะ
แล้ว
ไหนแล้วแล้วยูยูไปหาหมอมาหรือยัง
ตอบแล้วเออเล่นเล่น
นั่นนั่นที่มันมาที่ ตามมานาลี่แล้วอันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
ยูอันนี้อะไรคะอันนี้อะไรบอกนาลี่เลย
มาจุด
มาจุด
ดู ดูจิน
มาจุด
ดูจิน
กินอะไรคะ
จินมาจุด
มาจุดเหรอมังคุด
มาจุด
มาจุดเหรอลูกมังคุดลูกกินมังคุดมาจุด
อันนี้อะไรลูก
แต่
อันนี้อะไร
มาจุด
รีบกินมาจุดด้วยนะ
นาว
อ้าวรีบกินด้วย ข้าวดิอยากกินมาจูดน่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ยูดิกินมาจูดด้วยนะ
ยังไม่เก็บเอาใหม่
เอ้า
วันนี้ไปเอาใหม่เลย
มาจูดมาจูดดีนะอยากกินยูอยากกินยู
โน่ มาไม่ก่อนเดี๋ยวให้
วันนั้นที่อะไรอะไรก็ตีมันหวามะพร้าวมัน
ยูอยากกิน วันนั้นยูยูไม่รู้ว่าเอียวิเจนแกอะไรไอ้เจ้าวิเจนวะพูดเพราะๆก่อนค่ะยูอะมะพร้าว
เออเพราะๆด้วยหมามะพร้าวเออ
ก็หน่ะมะพร้าวอุ้ยมาจุดดีนะ อ่ะ มาจุดดีนะยู ยู ยู
ไม่ใช่
ยูมาจุดดีกินมาจุดด้วย
แล้ว
โอ้หมดแล้วมันออกเปลือกไม้มันเอาหมดแล้วตึงไก่กันมันตื้อเหนื่อยอยู่ไหม
เนี่ยหมดแล้ว
เอ้า พี่เจนเบอร์มังคุดกองแรงเบอร์
มาจุด
อันมังคุดกองแรงกันน้องค่ะ
ไม่ใช่กินนี่เชื่อจ้ะไม่ใช่กิน ตั้งไว้ตั้งโดน
เนือนอยู่ตรงนี้จะไม่ตึงมันเหนือเล่นตึงมันเอาเนือนยกไป
ไม่เหรอ ไว้ก่อนนะ
ยก
นี่ขาอะไรนะ
ไว้สี
ระบายสีก่อนนะเมื่อกี้
นู่นบอกนะดูหนึ่ง
ได้เลยจ้า ยูอย่าลืมมาเล่นน้ำที่ลี่นะลี่เชื้อให้ยูนะลายเจ้าหญิงนะ โอเคไหมคะ
บอกลี่
ยูอย่าลืมมาเล่นน้ำเจ้าหญิงที่ลี่นะโอเคไหม
บอกลี่ก่อน
โอเคไหมลูก
ลี่มาแล้วบอก
โอเคไหมคะ
ลี่ก่อนนะลี่ก่อน
ยูขา ยูจ๋า
คนแรกกี่คน
ต้องปั่นสิ
ก้องบีพันนะ
<laughs> อย่ามุนพ้มบิเจนแม่บอกใส่วะแม่งไม่ฟังเลย
เธอแล้วหัวลาแล้วจะอย่าจ่ายยาชาปุ้มไม่ยิงไม่มีอ้วเลยไม่มีปุ้มเลย
จูดี้กินมาจูดด้วย
อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
วันนี้
แชมพูอะไร แชมพูนาลี่
นี่นะ
และส้มเจนของใครคะ ส้มเจนของใคร
เจอกระบอก
เฮ้ยโทษโทษโทษ
นี่อ้วกเลยอายุอ้วกยังไง
ว้าย
หากอยู่ๆกำลังสบายจงอ้วกออกมา
ว้าย
เอาไห
อยู่ๆกำลังสบายเต้นเพลงนะลี่ เธอพร้อมแล้วไหมที่จะได้ฉันเป็นแฟน
ว้าว
เยก็แค้นเยก็แค้นต้องทำตามเธอพร้อมแล้วไหมไม่ใช่ประโยคคำถามตึงตึงตึงตามตามตามนี้ ไม่นอกใจกันมีฉันคนเดียวเวลาไปเที่ยวต้อง
ร้องเลย
ห้ามมองใคร
เอ้ยยูเต้น
อย่ามัวแต่มองอยากลองก็เข้ามา
อู้ตับแบบนี้นะมี เอ้ยยูเก่ง
เอานาลี่ร้องอยู่เต้นอย่ามัวแต่มองเลย
อย่ามัวแต่มองอยากลองก็เข้ามาไอ้ยาลังกายชาน่าเสียดายของจะมัวแต่เล่งไม่มาจากเพื่อนพาไปครองเดี๋ยวได้นั่งร้องอย่าหาว่าน้องไม่เตือนที่ยังสดสิ่งรักจริงก็หายไหว
ร้องไห้อะไร ต้องให้ว่าขึ้นมาแล้วลูก
อยากช้าทำไมมันทำให้เสียเวลา อย่าทำซอกแซกลอกเล็กมันคนบ้า รักน้องอย่าช้ามามาเป็นแฟนกั
เธอพร้อมแล้วไหมเร็ว
น เธอพร้อมแล้วไหมที่จะได้ฉันเป็นแฟนแรงแบบแมนแมนอยากควงแค้นต้องทำตามเธอทำได้ไหมไม่ใช่ประโยค
พอได้กินนี่โอ้
ถาม เธอต้องทำตามทำตามนี้ ไม่นอกใจกันมีฉันคนเดียวเวลา
เอาเพลงนู้นเลยโอมจงรักเร็ว
เอ้าโอมจงรักจงรักจงรักจงลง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 หมุนจะกดเดี๋ยวนี้เชกแล้วนะจงรักจงรักจงลงจงลงจงลง
เพล
จง
ง
จนฉันแค่คนเดียวน้ำมันพลายเอาเท่าเต้นโอมจงรักเร็ว โอมจงรักจงรักจงรักจงลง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 หมุนจะกดเดี๋ยวนี้เชกแล้วนะจงรักจงรัก
จงล่องจงล่องจงล่อง อยู่อยู่เย่เย่เย่
ว้าวเอเอนะ
เออ Butterfly เมื่อไรงาน Butterfly เมื่อไรงาน เด็กใต้ซะ ร้องได้หมดเลย เด็กใต้สตออ่ะ อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
ทุกคนหนูแชมพูลงแล้วนะเดี๋ยวหนูค่อยมาไลฟ์ใหม่คืนนี้ถ้าแบบพี่เจนนอนแล้วแบบไลฟ์ไม่รอดอ่ะ
อันนี้อะไรบอกนาลี่อันนี้อะไร
มาจุด
ไม่ใช่มาจุดอันนี้อะไร
เนาะ อันนี้เนาะ อันนี้คือเนาะ เนาะ
เดี๋ยวไปแขวนลี่เดี๋ยวนั่งแป๊บเดียว
ไหนอ่ะ
เราไปดูเรื่องอะไรอ่ะลี่
อะไรคะลูก
ไปดูเรื่องอะไร
ไปดูเรื่องอานง
เอาบ๊ายบายลี่ก่อน
บ๊ายบาย
Good night
บ๊ายบาย
หวังร่งเหมือง
รักดีไหม
แต่ยังเหมือน
เออหวังร่งเหมือง
รักดีไหม
แม่
รักลี่ไหมบอกก่อน
ไม่รัก
อ้าว
อ้าวยุ่ง
รักลี่ไหม
ไม่รัก
และรักเต้าไหม
ไม่เอา
รักหมามีไหม
ไม่รัก
อ้าว
อ้าว
รักเต้าไหมรักเต้าไหม
ไม่รัก
รักเท่าไหมลูก
โยโยนเอาบ๊ายบายบ๊ายบายกราบสวัสดีสวยๆ
โอ้ขี้กลานรุด
ไปลงลง
ขี้กลานไป